ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วจ้ามื้อนี้แอมจะพามาทำอัลมอนด์คั่วจ้า มาดูส่วนผสมเลยเนาะ แอมจะมีนี่จ้ะ อัลมอนด์สองร้อยกรัมจ้ะ น้ำตาลจ้ะ สองร้อยกรัมเหมือนกันจ้ะ น้ำก็จะประมาณครึ่งแก้วนี่แหละจ้ะ แล้วแอมก็จะมีนี่จ้ะ อบเชยจ้ะ เพิ่มกลิ่นเนาะ อันดับแรกแอมก็จะเอาน้ำตาลนะจ๊ะ เทลงกระทะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอมเปิดไฟก่อนเนาะ แอมจะเอาน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะน้ำตาล เทลงกระทะไปเลย จากนั้นแอมก็จะเอาน้ำนะจ๊ะ นี่ เทลงไปเลยจ้ะ อันดับแรกเขาจะต้มน้ำตาลกับอบเชยเนาะจ้ะเนาะ ให้ให้ละลายก่อน ต้มน้ำตาลกับอบเชยให้ละลายก่อน อันนี้อบเชยจ้ะ มาเลย ใส่ ใส่ลงไปแล้วก็คนจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ จะใส่ไป รอให้กระทะเดือดเนาะจ้ะเนาะ นี่ คนทุกอย่างให้เข้ากัน รอให้น้ำตาลละลายให้น้ำเดือดจ้ะ จากนั้นเราก็เอาอัลมอนด์ลงเลยจ้ะ คั่วไปสักพักหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่ชอบอบเชยก็จะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้จ้ะ กลิ่นวานิลาก็จะมีแต่หลงว่ากลิ่นวานิเลอร์เว้าเว้าภาษาเยอรมันเนาะ ก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ บางเทื่อก็ลืมแหมจักสิว่าคำใดเนาะ ก็คิดอยู่เดะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำก็จะเริ่ม น้ำก็จะเริ่มเดือดขึ้นมาแน่แล้วจ้ะ แต่ว่าก็นี่คนไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มเดือดแล้วจ้ะ หอม เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ นี่แอมก็จะเอาอัลมอนด์เนาะจ้ะเนาะสองร้อยกรัม เทลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะหายไปเองอะจ้ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเหมือนกับต้นต้มเขาไว้เนาะจ้ะเนาะ ตุ๋นเขาไว้ก่อนนะ ตุ๋นเข้าไปก่อนเรื่อยๆอะจ้ะ นี่ มองเห็นบ่ เดือดคัก นี่จ้ะ เดี๋ยวสักพักนึงถ้าทุกอย่างมันเหมือนจะเริ่มแห้งแล้วแอมก็ค่อยจะผ่อนไฟลงนะจ๊ะเนาะ นี่ จะออกมาคนไปเรื่อยๆจ้ะ อบเชยเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักหลายก็บ่ต้องใส่หลายจ้ะ หรือจะเพิ่มกลิ่นอื่นก็ได้เนาะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่ามันมันบ่หอมจ้ะ แต่ว่าจะใส่กลิ่นวานิลลานี่โอเค นี่จ้ะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักพักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใหม่อีกรอบนึงจ้า นี่จ้ะ ก็จะเริ่มข้นแล้วเนาะ ก็คนไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวแอมลดไฟลงก่อน ลืม แอมลดไฟปานกลางเด้อจ้ะเด้อ นี่จะออกมาประมาณนี้ สีเริ่มงามแล้วจ้ะนี่ ปุดๆเลย แต่ว่าก็ต้องระวังนะจ๊ะเนาะ ระวังน้ำตาลกระเด็นใส่มือเด้อ ร้อนคัก เนี่ยแบบเนี้ย จะออกมาประมาณนี้ ยังบ่เสร็จเนาะจ้ะ ก็จะรอจนกว่าพุ่นละน้ำมันหายไปเนาะ แล้วก็ให้น้ำตาลมันตกสะเก็ดนะจ๊ะ ให้น้ำตาลมันเป็นสะเก็ดเนาะ คนไปเรื่อยๆแอมก็จะคนไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะ นี่จ้ะ ก็จะเริ่มแห้งแล้วเนาะ นี่ แต่ว่าต้องคนไปเรื่อยๆจ้ะ แอมจะต้องรีบคนก่อนเนาะค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แอมก็จะนี่ เอามาพัก พักให้เย็นจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยจะจัดใส่จานเนาะจ้ะเนาะ นี่ กินเพลินๆจ้ะ ต้องได้พักแล้วก็แยกแยกออก ใส่กระดาษไว้จั่งซี้จ้ะมันจะมันก็จะติดกันเนาะนี่เพราะมันเป็นเพราะมันเป็นน้ำตาล นี่จ้ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยว ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอมจะจัดใส่จานให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยว รอสักครู่จ้ะ ค่ะสำหรับอัลมอนด์คั่วจ้ะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วจ้ะเป็นตาแซ่บบ่ ก็ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแซ่บแซ่บหอมหอมจ้ะทำง่ายๆทำกินเองที่บ้านเนาะ